สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแล้วก็โอนเงินอีกทีหนึ่งเข้าบัญชีของธนาคารนั่นเองทุกคนนะก็ผมได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับในส่วนของคลิปนี้ก็เป็นการหาเงินจากแอปหาเงินฟรีเกี่ยวกับการเล่นเกมทุกคนนะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับการหาเงินเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้เราจะมาหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการถอนมานะครับแล้วก็เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็นับได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาททุกคนเนาะแอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงนะครับจ่ายเงินไวมากทุกคนเนาะก็ถอนมาเมื่อวานนะวันที่ ยี่สิบ นะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ได้รับมานะครับเมื่อวานอีกทุกคนนะก็ในส่วนของแอปนี้ไม่ต้องลงทุนนะครับในส่วนของแอปนี้แล้วก็เล่นง่ายมากๆเลยถ้าใครดูคลิปเดียวนะที่ผมนะกำลังจะสอนอยู่นะคุณผู้ชมจะต้องว้าวเลยว่าเพราะว่าแอปนี้นะคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นนะครับในส่วนของหน้าตาเกมลักษณะนี้คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นนะครับเป็นการช่วยเหลือเจ้าหญิงทุกคนนะซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจหาเงินออนไลน์นะเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์งานออนไลน์สามารถติดตามช่อง ANC Studio ได้เลยนะครับก็มีการสอนเกี่ยวกับหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีด้วยแล้วก็บิตคอยน์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Crazy Hero นะครับจากค่าย Strength Team นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเล่นแล้วก็ฆ่าศัตรูนะครับก็คือ Monster แล้วก็ทำการช่วยเหลือเจ้าหญิงของเรานั่นเองทุกคนนะคือประมาณนี้เป็นการเอากุญแจออกอ่ะก็เกมลักษณะนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นอยู่นี้ทุกคนนะพอจะนึกได้ไหมทุกคนนะเกมลักษณะนี้ถ้าเราเคยดูผ่านหูผ่านตานะครับก็น่าจะเคยดูนะตรงนี้ทุกคนนี่คือภารกิจของเขาเนาะเราทำภารกิจไปแล้วก็สะสมเหรียญอ่าแล้วก็ถอนเงินมานะครับนี่คือรีวิวนะครับได้อยู่ที่ สี่จุดหก ดาวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขออนุญาตด้วยทุกคนนะสามคนด้วยนะครับก็คือเฉลิมคุณเฉลิมชัยบอกว่านะให้ห้าดาวไปเลยนะคิดว่าน่าจะเล่นง่ายแล้วก็ถอนเงินได้จริงครับจากคุณศิริพัฒน์บอกว่าเล่นสนุกเล่นง่ายเพลินดีนะจากคุณเกณฑ์กายบอกว่าฉันกำลังเข้าคิวเพื่อถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ Crazy Hero และฉันได้มาถึงอันดับที่หนึ่งที่ แปดร้อยสิบเก้า ในคิวแล้วโปรดป้อนใบสมัครและช่วยฉันเข้าร่วมคิวอ่าอันนี้ของเขาเนาะโอเคทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาเปิดเลยทุกคนนะอ่านี่คือหน้าตา Crazy Hero แล้วก็มีเจ้าชายหรือฮีโร่นะครับที่จะไปช่วยผมอยู่ในเลเวลที่ หกสิบเอ็ด แล้วทุกคนนะใครเล่นแอปนี้บ้างนะครับเล่นเล่นแล้วอยู่ในเลเวลเท่าไหร่พิมพ์กันมาหน่อยนะครับนี่คือประวัติการถอนเงินล่าสุดนะครับผมถอนครั้งแรกวันที่ สิบเจ็ด ถอนครั้งที่สองวันที่ ยี่สิบ นะครับนี่นะรวมเป็นทั้งหมดอยู่ด้วยกัน หนึ่ง ร้อยสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทแล้วนะครับตรงนี้เนาะนี่คือหลักฐานนะครับผมนะก็ได้รับเงินจริง แล้วก็ถอนเงินจริงๆนะวันที่ ยี่สิบ ถอนมาเงินเข้ามาวันที่ ยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทของเรานั้นตอนนี้นะครับอยู่ในคิวอยู่นะ ตอนนี้นะครับอยู่ในคิว สองร้อยสามสิบหก แล้วถ้าเรานะครับอยู่ในคิวที่ ห้าสิบ ลงมา เราสามารถที่ทำได้เลย แต่ว่าผมอย่างที่ผมเดานะ ผมเดาว่านะ หลังๆมาเนี่ยดูสิทุกคนนะพอผมอยู่คิวต่ำๆนะ ในส่วนของการตัดคิวงานพวกนี้มันก็จะยิ่งให้น้อยลงทุกคนเห็นไหม ก่อนหน้านี้คือมันให้เยอะมากนะ พอเราทำสำเร็จพวกนี้มันก็จะยิ่งให้น้อยลงนะครับตรงนี้เนาะ ซึ่งผมก็มองว่านะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะในส่วนของการถอนเงินที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะ ตอนนี้ผมมีเงินในบัญชีอยู่ที่ สองพัน กว่าแล้วทุกคนนะ แต่ว่าที่ผมหาเงินได้แล้วก็ได้รับทำการทำการถอนเงินนี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนี้มาจากการที่สะสมเงินสีเหลืองอันนี้นะครับ ไม่ใช่สีเขียวนะ อืมอันนี้ก็นะสามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้ง แล้วก็ถอนเงินนะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีหรือไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าช้าสุดๆก็ สาม วันด้วยกันตรงนี้นะ ตอนนี้ก็มีเงินอีกในบัญชีอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทนะ ก็สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาททุกคนนะ กดถอนออกทั้งหมดแล้วก็ผูกกับ True Money Wallet แล้วก็กดถอนเงินอีกทีหนึ่งนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ทุกคนนะ อันนี้ก็ถอนอีกครั้งหนึ่งนะ ยี่สิบแปด บาทนะครับ กดยินดีรับไปเลย แล้วก็ให้เรากดดูวิดีโอเราก็จะได้อีก ยี่สิบ บาทนะ เป็น ยี่สิบ บาทที่เงินสีเขียวนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่เอาแล้วไง ผมว่าผมได้ทำการลองถอนแล้วไง ก็เลยไม่อยากเอานะครับผมนะ ต่อมานะครับตรงนี้นะเราก็มาดูว่าเราจะหาเงินสีเหลืองนี้มาจากไหนนะครับ ก็วิธีฮอตที่สุดที่ผมทำก็คือการทำ affiliate นะ แต่เกมก็ทำได้เหมือนกันแหละนะ การเล่นเกมเราก็เล่นไปได้เหมือนกันแหละทุกคนนะ แบบนี้ทุกคนนะเราเราเราก็เล่นเกมได้แหละเนาะ แต่ว่านะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ มันก็จะได้ไม่ค่อยเยอะทุกคนนะจะได้เพียงแค่อ่าสิบสองเหรียญเองนะ แต่ว่าเราก็ต้องกดคำว่ารับแล้วก็ดูวิดีโอนะครับ เราถึงจะได้อยู่ที่อ่าสิบสองเหรียญนะ ก็กดตรงนี้เลย แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้มาแล้วอยู่ที่ สิบสอง เหรียญด้วยกันนะครับ กดยินดีรับนะ ตรงนี้ก็ปฏิเสธเลยนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของภารกิจนะครับ นี่ทุกคนนะก็อันนี้ผมออนไลน์ไปนะ ตอนเช้าคือเล่นเยอะมากทุกคนนะ <laughs> ผมทำภารกิจเยอะมากนะ เพราะว่าอยากพิสูจน์ดูว่ามันสามารถถอนได้จริงหรือเปล่าในส่วนของ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก็ต่อมาคือการดาวน์โหลดแล้วก็เล่นนะอันนี้คือภารกิจย่อยนะครับ เราไปดาวน์โหลดแอปนะ เราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเข้ามานะครับผมนะ อันนี้คือมันขึ้นในส่วนของวิดีโอ ad นะครับ ก็กดปิดไปเลยนะครับอ่ะรอสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะลองเล่นนะ สามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้คือการดูวิดีโอนะครับ ห้าวิดีโอจะได้อยู่ที่ สามสิบ เหรียญ อันนี้ก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปนะครับ สองแอปจะได้ เจ็ดสิบหก เหรียญนะครับ เสร็จสิ้นงานโต้ตอบได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสอง เหรียญนะครับ อันนี้คือเงินสีเขียวเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้โฟกัสแล้วนับในส่วนเงินสีเขียว ตอนนี้โฟกัสแค่ เหรียญอย่างเดียวเพราะว่าจะนำไปถอนเงินแล้วก็มันได้จริงแหละอ่ะอันนี้คือทำลายสัตว์ประหลาดเนาะสี่ตัวนะผมทำลายแล้วเหลืออีกหกตัวนะคือภารกิจที่เราต้องเล่นเกมไปแล้วก็จะมีตัวสัตว์ประหลาดเข้ามาด้วยนะครับ อ่าโอ้ทุกคนเห็นไหมทุกคนนะสนุกไหม เออมันเป็นเกมที่มันเล่นง่ายแล้วก็เพลินตาดีทุกคนนะ อ่าแล้วก็เล่นต่อได้นะครับกด start ต่อเลยนะ แต่ว่านะบางครั้งนะครับเราก็แพ้นะครับบางครั้งเราก็แพ้เหมือนกันนะ อ่าแล้วก็กดอันนี้ออกนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะได้ไหมแล้วจะได้หรือยังจะได้ไหมได้ไหมได้ได้ทุกคนนะ อ่าก็ผ่านอีกด่านทุกคนนะเห็นไหมทุกคนนะมันก็ทำง่ายแล้วก็เล่นง่ายเล่นสนุกนะครับผมนะก็มันเป็นอีกวิธีหนึ่งนะถ้าสมมติว่าเราเล่นไปแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเงินแล้วก็สามารถที่ไปเล่นให้มันฆ่าเวลาประมาณว่าเราอยู่บนรถไฟนะครับหรือไม่ก็เดินทางอยู่นะอยากเล่นฆ่าเวลาก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เนาะส่วนที่เป็นหินสมบัติ วี ไอ พี พวกนี้ก็คือเป็นในส่วนของเหรียญนะรับเหรียญฟรีทุกวันตรงนี้นะครับอ่าผมก็รับมาอีกหนึ่งร้อยเหรียญเนาะพวกนี้ก็มารับต่อได้ตรงนี้นะครับผมนะส่วนนี้คือเป็นในส่วนของการผ่านด่านเนาะผมผ่านด่านห้าสิบแล้วก็เหลือด่านด่านเจ็ดสิบต่อนะมารับได้ต่ออันนี้คืองานนะงานก็คือว่าถ้าเราอยู่ในหน้านี้ประมาณหนึ่งนาทีนะเราก็สามารถที่จะรับเหรียญได้นั่นเองนะครับตรงนี้เนาะ โอเคทุกคนนะครับนี่ทุกคนนั่นเหลือเวลาอีกนะผมก็ไม่ค่อยทำนะไม่ได้ทำในส่วนนี้เนาะ ก็สุดท้ายคือ Affiliate ที่ผมทำแล้วก็ได้เยอะที่สุดก็คือการแนะนำหรือการโปรโมทแอปพลิเคชันตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถทำได้ทุกคนเลยในส่วนงานนี้นะครับเพียงแค่กดคำว่าเชิญเลยนะครับ คัดลอกเนื้อหาของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมนะคัดลอกรหัสเชิญของเราด้วยคัดลอกรหัสเชิญของเราด้วยจากนั้นไปโพสต์ที่กลุ่มหาเงินต่างๆเนาะอย่าลืมนะครับแนบวิดีโอ YouTube อันนี้ด้วยนะเผื่อว่าเพื่อนๆนั้นให้ให้คนที่เพื่อนๆนั้นไปแนะนำนะครับให้เขาดูวิดีโอนี้เพื่อเป็นการตัดสินใจนะว่าแอปนี้สามารถถอนเงินได้จริงนั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมสามารถที่จะนำวิดีโอที่ผมสอนอยู่ในคลิปนี้ไปแชร์ได้เลยนะครับแชร์ได้เลยเนาะสอนได้เลยนะครับไปสอนให้เขาดูวิดีโอนี้แล้วก็หาเงินได้เลยนะครับแอปนี้มันหาเงินฟรีหาเงินได้จริงนะครับผมนะโอเคนะวิดีโอนี้มาอัปเดตการถอนเงินประมาณนี้แล้วก็อัปเดตการถอนเงินที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะเหลืออีกสองร้อยสามสิบหกแล้วนะก็ใกล้แล้วทุกคนนะวิดีโอนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเงินต่อไปนะครับอ่าวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ